มันก็เสียงน่ารักน่ารักนิดนึง น่ารักจนลูกตื่น <laughs> วันนี้จ๋าจะมารีวิวเครื่องปั๊มนมที่จ๋าใช้เป็นประจำนั่นก็คือ malish all new plus ค่ะ มาเริ่มกันที่ปุ่มแรกคือปุ่มตรงกลาง เอาไว้ใช้เปิดปิดกดค้างไว้สามวิค่ะ เรียบร้อย ไปกันที่ปุ่มแรก คือปุ่มโหมดบุคคล เอาไว้บันทึก เวลาที่เราใช้บ่อยๆ โหมดที่เราใช้บ่อยๆ วิธีการก็คือกดปุ่มค้างไว้สามวิ นี่จะปรับเป็นระดับสองให้ดูว่า เอ่อ มันบันทึกแล้วมันใช้งานยังไงนะคะ กดปุ่มค้างไว้แล้วมันจะขึ้นกระพริบกระพริบนี่คือมันกำลังบันทึกอยู่ค่ะ สมมติว่าเราต้องการหยุดบันทึกก็กดปุ่มเดิมค้างไว้ โอเค ทีนี้เรามาใช้งานกัน จะเมื่อกี้เราบันทึกที่ระดับที่สองนะคะ นี่จะเปลี่ยนเป็นระดับที่หนึ่งแล้วเรามาลองใช้กันค่ะ กดไม่ต้องค้างนะคะ กดทีเดียว อ่า ขึ้นไประดับสองแล้ว โอเค เวลาปิดก็กดไม่ต้องค้างเหมือนเดิม นี่ค่ะ ทีนี้ปุ่ม พอสไปซะ ทีนี้ปุ่มที่สอง นั่นก็คือโหมดสลับดูดซ้ายขวาค่ะ ตอนนี้เป็น Dual ก็คือดูดสองข้างพร้อมกัน กดที่หนึ่งเป็น L ก็คือดูดข้างซ้ายอย่างเดียว ข้างขวาอย่างเดียว นี่แล้วก็กลับมาดูดพร้อมกันค่ะ ต่อไปปุ่มนี้คือปุ่มเปิด เปิดปิดเมื่อกี้ที่บอกไป ปุ่มนี้คือปุ่ม pause ตอนนี้ pause ไปอยู่ ปุ่มหยุดชั่วคราว นี่ค่ะ ถ้าต้องการจะให้มันทำงานต่อ ก็กดกด แล้วปุ่มสุดท้าย ปุ่มนี้ก็คือปุ่มสำหรับสลับโหมดค่ะ ตอนนี้เป็นรูปน้ำนมหยดเดียวก็คือปุ่มกระตุ้น รูปกดทีหนึ่งเป็นรูปน้ำนมสองหยดก็คือโหมดดูด รูปน้ำนมสองหยดแล้วก็มีลูกศรชี้ลงมาก็คือโหมด two in one ค่ะ ก็คือมันจะสลับกันระหว่างโหมดกระตุ้นกับโหมดดูดอย่างละห้าที เดี๋ยวลองฟังกันแบบนี้ค่ะ แล้วเสร็จทีนี้ก็เป็นโหมดสุดท้าย เป็นรูปนาฬิกาก็คือเป็นโหมด malish นั่นก็คือกระตุ้นสามนาที แล้วก็ดูดเจ็ดนาที แล้วก็กระตุ้นสามนาที ดูดเจ็ดนาทีวนไปค่ะ แล้วก็พอกดอีกทีนึงมันก็กลับมาโหมดกระตุ้นเหมือนเดิม แต่ละโหมดเนี่ยสามารถปรับได้หมดเลยนะคะ ปรับขึ้นลง ปรับขึ้นลง นี่โหมดกระตุ้น โหมดดูด ปรับขึ้นลง two in one ปรับขึ้นลง โหมด malish ปรับขึ้นลง ได้หมดเลยค่ะ แล้วเสร็จทีนี้ปุ่มข้างๆเนี่ย คือปุ่มล็อก ปุ่มข้าง รูปกุญแจนี่คือปุ่มล็อก ก็คือต้องกดสองข้าง ค้างไว้ สองปุ่มค้างไว้แล้วก็มันจะล็อกอย่างนี้ มันจะกดไม่ได้แหละ ปลดล็อกก็คือทำแบบเดิม นี่ค่ะ ก็หายไปแหละ กดได้เหมือนเดิม แล้วก็ข้างนี้ เป็นปิดเสียง เปิดเสียง ตอนได้มาครั้งแรกจ้ะก็ปิดเสียงไว้ตลอดเลย <laughs> ไม่ได้เปิดอีกเลย นี่ค่ะ นี่คือปิดเสียง นี่พอเปิดเสียงมันก็เสียงน่ารักน่ารักนิดนึง น่ารักจนลูกตื่น <laughs> จาก็เลยปิดเอาไว้ค่ะ โอเค ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะคะ ไปลองเล่นกันดูค่ะ